วันนี้ครับ <coughs> เมนูพิเศษวันนี้ครับกะเพราปลาหมึกบวกตับครับผม ครับ แล้วก็มี ปลาดุกด้วยนะครับปลาดุก ปลาดุกน้ำปลาหวานครับผม นี่ แล้วก็อันนี้เป็นสะเดานะครับสะเดา เนี่ยเด็ดสุดแล้ว เนี่ย สุดๆเลยครับวันนี้เข้ากะครับผม ทานข้าวก่อนครับผม มาครับมาครับ นี่ จำเลย ปลาหน่อยครับ อร่อยเลยครับอร่อย วันนี้ซื้อมาครับไม่ทำเองนะเพราะว่าวันนี้ทำงานครับผม วันนี้ไม่มีเวลาทำครับ ซื้อวันนี้ครับ อือหือ อร่อย สำหรับใครที่ยังคิดไม่ออกครับว่าวันนี้จะทานอะไรดีนะฮะ ก็แนะนำเป็นเมนู นี้เลยก็ได้ครับ ปลาหมึกบวกตับนะครับ อืม ผ่านเลยผ่าน อีกคำหนึ่ง อื้อหือ